ใส่สายลมให้เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยครับยักษ์ใหญ่เราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อ้าวเดินหน้า อ้าวสลักไม่ลงครับ อ้าวลงแล้วสลักเข้าที่แล้วครับ
ต้อง
เราจะไปดูรถ6ล้อเทดินกันต่อ ไปครับไปตามไปครับ ตามไปตามไป อ๋อถอยหลังเลย ถอยครับถอยถอยครับถอย ถอย ถอยเสร็จแล้วก็ยกเลย คันนี้หล่อครับสีสวยด้วยครับ ไม่ ปัง ดังสนั่นครับ โอ้โห สีสันกลมกลืนกับธรรมชาติเลยครับ เสร็จเรียบร้อย เรามาชมกันต่อครับอีซูซุเช่นเคย คันนี้จะเป็นรุ่นพี่ใหญ่ครับ นี่ครับ ถึงจะเก่าแต่ก็ยังดูเก่าอยู่ครับไม่ ไปฝาท้ายขู่ดังๆเลย โอ้โห สุดยอดแต่ละคันครับ บึกบึนมากๆเลยครับ ไม่ ปลายท่อก็มี3ใบมี4ใบมี5ใบมี6ใบก็มีครับสุดยอดครับ6ล้อไกลเลิกครับนี่ฮะโอ้โห หล่อๆทั้งนั้นเลยแต่ละคันแต่ละคัน เทเสร็จแล้วก็เวียนกลับรถครับ เสร็จหมดแล้วครับเสร็จเรียบร้อย วันนี้เหล่ารถดั้มสายบุญนั้นก็ได้บุญกันอย่างเต็มอิ่มเต็มหนำกันทุกท่านครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เทดินหมดแล้ว เดี๋ยวเราก็แยกย้ายกันกลับบ้านครับ โอ้โห ไมตี้คันนี้คันแข็งครับโอ้โห6ล้อหล่อๆ มีแต่รถหล่อๆทั้งนั้นเลย นี่ฮะแต่ละคัน เสร็จงานเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ครับ อิ่มบุญกันทั่วหน้าเลยครับ
เราจะต้อง คน2 ชั่วโมงอ่ะ